วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ เจ้าหุ่นยนต์ Xiaomi นะครับ ตัว CyberDog ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีจำกัดนะครับแค่ 1,000 ตัวเท่านั้นในโลกนี้นะ แต่ร้านของเรานะครับ Thai Superphone ได้มาแล้ว เย้ สุดยอดครับ หนักเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับก็คือหมูหัน เอ้ยหุ่นยนต์ของเรานั่นเองนะ ไม่ใช่หมูหันนะ นี่อ้อหอเป็นไง โย่เจ๋งว่ะคราวนี้เจ้าน้องหมานะครับ CyberDog ตัวนี้ก็พร้อมที่จะโลดแล่นนะครับ แล้วก็เล่นกับเราแล้วนะครับ มันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone ครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะครับ เจ้าหุ่นยนต์ Xiaomi นะครับ ตัว CyberDog ตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีจำกัดนะครับแค่ 1,000 ตัวเท่านั้นในโลกนี้นะ แต่ร้านของเรานะครับ Thai Superphone ได้มาแล้ว เย้ โดยที่เจ้าตัวนี้นะครับ ได้มาราคานี้แบบ โอ้โห สุดยอดแบบแพงมากๆนะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเปิดตัวอยู่ที่ 9,999 หยวนเนี่ยก็ประมาณ 60,000 ใช่ไหมแต่ด้วยการที่มันมีแค่1,000 ตัวครับ เลยทำให้เนี่ยราคานะครับมันโดดแบบโอ้โห สูงแบบสูงมากๆเลยนะ อันนี้ผมซื้อมาประมาณเกือบ200,000นะครับ ก็ถือว่าราคามันโดดขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้าตัว CyberDog ตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง แล้วก็น่าสนใจขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว CyberDog ตัวนี้นะครับ ก็มาในรูปแบบของกระเป๋าเลยนะฮะ เป็นกระเป๋าเดินทางเลยนะ ถ้าใครไม่รู้คิดว่าเฮ้ยมันส่งกระเป๋าเปล่ามาหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะเนี่ยประมาณเกือบ20 โลได้นะ จากที่ผมคำนวณนะ โอเค โดยที่เจ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ ก็จะมีนะครับตัวด้ามจับตัวนี้นะครับ มาให้เราใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถยืดขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลย นี่เข็น ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะครับโอเค และตัวกระเป๋านะครับก็มีตัวล้อนะครับ สามารถหมุนได้แบบนี้เลยโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ ก็จับนอนเลยครับปื๊บ ปื๊บนี่ฮะเปิดกระเป๋าฮะข้างในจะเจออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย ปึ๊บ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  โอเค แต่แนน โห นี่มันหุ่นยนต์ชัดๆเลยนะครับ ก็ใช่นะครับ มันคือหุ่นยนต์นะ โอเค ในกล่องนี้นะครับก็ มีนะครับหนึ่งก็คือนี่ปลอกคอป่ะไม่รู้อะไรนะครับนี่ฮะเป็นตัวเหมือนกับตัวกระดูกนะครับ เขียนว่า CyberDog นะครับ Smart Robot นี่ CyberDog Smart Robot นะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นที่ใส่อย่างนี้ใช่ไหม มีอันนี้ให้เรานะครับโอเค ตั้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ชึบ เขาจะมีอ๋ออันนี้เป็นตัวเหมือนกับ รูปนะครับของตัว CyberDog นั่นเองนะครับเป็นสุนัขไม่มีหัวนะฮะเขาเรียกกันอย่างนั้นนะซึ่งในนี้นะครับมีอะไรให้เราบ้างนะครับมาดูกันดีกว่านะครับแกะมาให้ดูครับฟึบฟึบฟึบ ในกล่องตัวนี้นะครับเขาก็จะมีนี่เลยนะครับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับมาให้เรานะครับ1อันแบบนี้นะครับเป็นแบบ Type C นะนี่นะครับโอเค แล้วก็มีตัวสายชาร์จนะครับอันนี้เป็นสายชาร์จ Type C to Type C นะครับ1เส้นนะครับแล้วก็มีสายนะครับ download cable นะครับไม่ใช่สายชาร์จนะครับนี่เป็นสายสำหรับ download cable นะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมีทำไมผมว่ามันสามารถจะดาวน์โหลดนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยลงเข้าไปนะครับรวมถึงเขียนโปรแกรมต่างๆเนี่ยเพิ่มนะครับในการสั่งงานให้กับเจ้าตัว CyberDog ตัวนี้ได้ด้วยนะโอเคแล้วก็มีนะครับ คู่มือนะครับการใช้งานให้นะครับนี่แต่ก็เป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวนี้นี่ก็คือตัวเขาเรียกว่าอะไรนะขาใช่ไหมเท้า พอเป็นหุ่นยนต์แล้วเรียกไม่ถูกเลยก็คือมันเป็นเท้าแล้วกันนะครับเวลาที่มันสัมผัสพื้นเนี่ยเป็นตัวเท้าสำรองนะครับมาให้เรา มีด้วยกันทั้งหมด4ข้างนะครับ ใช่ไหมเรียกเป็น4ข้างมีด้วยกันทั้งหมด4อันนะครับนี่นะครับก็แถมสำรองมาให้นะเพราะว่าที่ตัวมันเนี่ยมีแล้ว1อันนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมที่มีมาให้นะครับ ต่อมานะครับก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกจากตัวกระเป๋าแล้วนะ โอเค เอาลงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเอาออกเลยนะครับปึ๊บ ยกขึ้นครับนี่ สุดยอดครับหนักเหมือนกันนะเนี่ย จึ๊บค่อยๆวางนะครับโอเค นี่นะครับก็คือหมูหันเอ้ยหุ่นยนต์ของเรานั่นเองนะไม่ใช่หมูหันนะ ก็เขามาในรูปแบบแบบแล้วมันจะยืนยังไงครับไม่รู้เลยนะก็มาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวหุ่นยนต์ CyberDog ตัวนี้นะครับก็จะมีส่วนประกอบตามนี้เลยข้างหลังนี่นะครับก็คือหางนะแล้วเขาบอกว่าห้ามหักหรือห้ามยกมันเองนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยอาจจะหักได้นะแล้วก็มีไฟนะครับนี่อยู่ที่ด้านหลังนะครับ โอเคแล้วก็พวกนี้นะครับก็คือข้อต่อของมันนะครับเวลาที่มันเดินมันวิ่งนะครับลักษณะนะครับก็จะเป็นการเดินการวิ่งแล้วเขาบอกว่านี่ดูนี่นะครับเขาบอกว่าให้ระวังนะครับอย่าเอานิ้วเนี่ยไปจิ้มแบบนี้นะครับหรือว่าเอาไปไว้ตรงข้ออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาที่มันทำงานเนี่ยมันจะมีการหักนะครับแล้วก็อาจจะหนีบนิ้วได้ โอเคแล้วก็มีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นขาของเขานะครับเวลาที่เหยียบกับพื้นนะครับนี่โอเคนะครับ แล้วก็ข้อต่อตัวนี้ก็หมุนได้นะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับการเสียบสายชาร์จนะครับ นี่แกะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเสียบนะครับ HDMI นะครับ Charging นะฮะ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะมี Extension นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการต่อนะครับอุปกรณ์ภายนอกเสริมไปนะครับ แล้วก็อันนี้คือการดาวน์โหลด แล้วก็ต่อ HDMI ได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเขียนคำว่า CyberDog นะครับ Design by Xiaomi เวลาปิดก็ปิดเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับปึ๊บ โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นขาหน้าของเขานั่นเองนะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆกับขาหลังนะ ก็สามารถที่จะหมุนนะครับแบบนี้ได้นะ โอเค แล้วก็ข้างหน้านี้นะครับ มีโลโก้ CyberDog อยู่ด้วยนะครับ นี่ CyberDog นะครับ แล้วก็เรามาแกะดูดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นกล้องนะครับในการประมวลผลเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ รวมถึงมีเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้านี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนี้นะครับ นี่ดูด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัว กล้องเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยอีกเพียบเลยนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์มากกว่านะครับ 11 ตัวเลยนะครับ ถือได้ว่าเยอะมากๆเลย แล้วตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้เอาไว้ใช้นะครับในเรื่องของการเดินนะครับ หลบหลีกหรือว่าทำอะไรพวกนี้นะครับ สามารถที่จะประมวลผลได้ด้วยตัวเองเลยนะ โดยที่ชิปประมวลผลของเขานะครับ ใช้ตัว NVIDIA นะครับ Jetson Xavier นะครับ ซึ่งช่วยนะครับทำให้เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับที่อยู่ภายในตัวของเจ้า CyberDog ตัวนี้เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับ โดยที่เจ้าตัว CyberDog ตัวนี้นะครับสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วถึง 11.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แล้วก็สามารถที่จะขนของเนี่ยหนักได้อยู่ที่ประมาณ 3 กิโลนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของหุ่นยนต์สุนัขนะครับ นอกจากนี้นะครับมันยังสามารถที่จะทำงานในเรื่องของการเล่นนะครับ เป็นสุนัขของเรานะครับ ขอมือกลิ้งนะครับ หรือว่าจะเดินตามเจ้าของเนี่ยได้ด้วยนะ รวมถึงนะครับมันยังสามารถที่จะรับฟังคำสั่งเสียงของเราได้ด้วยนะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นภาษาจีนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะซื้อไปเล่นอาจจะต้องหัดพูดจีนกันนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำการเชื่อมต่อแอปนะครับ แล้วก็ลองใช้งานนะครับ เจ้าตัว CyberDog นะครับ หุ่นยนต์สุนัขจากค่าย Xiaomi กันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปโหลดแอปนะครับ CyberDog ก่อนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าโหลดยากมากเลยนะ เพราะว่ามันไม่สามารถโหลดได้จาก Google Play Store นะครับ หรือว่าโหลดได้จาก APK ทั่วๆไปนะ ต้องไปหาที่โหลดนะครับ จากในกลุ่มที่เป็น CyberDog โดยตรงนะครับ ซึ่งต้องสแกน QR Code จากในคู่มือนั่นเองนะครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์ APK มานะครับ แล้วก็เอามาติดตั้งในโทรศัพท์ที่เป็นระบบ Android ได้อย่างเดียวด้วยนะ ถ้าใครใช้ iPhone อยู่ซื้อ CyberDog ตัวนี้มายังใช้ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็มาทำการเปิดเครื่องกันเลยนะครับ นี่ฮะกดปุ่ม Start ปุ๊บ สังเกตนะครับว่าพอกดปุ่ม Start เนี่ยมันจะมีไฟนะครับ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตหันนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่จะมีไฟนะครับ สีฟ้าๆนะครับ อยู่ที่ตัวหัวของสุนัขนั่นเองนะครับ คราวนี้เนี่ยเราก็มาที่แอปของเรานะครับ กด นะฮะเชื่อมต่อฟึบนะครับ เจอแล้วนะครับก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ P21 นะครับตืดๆอะไรนะครับก็จะเป็นตัวรหัสของเขานะครับแล้วก็สังเกตว่าถ้ามันพร้อมที่จะทำงานนะครับมันก็จะขึ้นเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะครับกระพริบกระพริบนะแล้วก็กดเชื่อมต่อเลย ต่อมานะครับเขาก็ให้เราเลือกนะครับตัว Wi-Fi นะครับอันนี้ผมก็ขอเลือกเป็นตัว Wi-Fi ตัวนี้นะครับแล้วก็ให้เราไปเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้ต้องแนะนำว่าเอาเป็น Wi-Fi 2.4 กิกนะครับ สังเกตว่าพอเชื่อมต่อเสร็จได้นะครับ นี่จะเป็นไฟสีฟ้าค้างแบบนี้แล้วนะ โอเค แล้วก็เขาให้เราใส่รหัสผ่านนะครับก็ใส่เข้าไปก่อนนะครับอันนี้คือรหัสผ่านของ Wi-Fi ที่บ้านเรานั่นเองนะครับ กดเชื่อมต่อเลยนี่นะครับฟึบ มีเสียงแล้ว พอมีเสียงเสร็จแล้วแบบนี้นะครับก็สามารถจะควบคุมการทำงานของเขาได้แล้วนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ฟึบ นี่อ้อเป็นไง โย่เจ๋งป่ะคือมันจะค่อยๆยืนขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหน้านี่ก็จะมีไฟนะครับบอกสถานะของเราอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังนี่นะฮะมีไฟสีแดงๆด้วยนะเจ้าตัวหางตัวนี้นะ โอเคคราวนี้เจ้าน้องหมานะครับ CyberDog ตัวนี้ก็พร้อมที่จะ โลดแล่นนะครับแล้วก็เล่นกับเราแล้วนะครับมันทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย การบังคับทิศทางต่างๆนะครับเราสามารถที่จะบังคับผ่านมือถือของเราได้นะครับหรือถ้าเกิดใครพูดภาษาจีนเป็นนะสามารถที่จะสั่งงานกับเขาได้นะครับเขาก็จะเล่นกับเราอะไรแบบนี้นะ เลือกนะครับเลือกสถานะก่อนเอ้ยจะ หมุนโชว์หน่อย ปึ๊บ อ๋อนี่เหมือนรถบังคับเลยนะเดินหน้าซ้ายขวาใช่ไหม อาจะนี่โชว์ อ๋อคือเราสามารถที่จะสั่งนะครับ ให้เขาทำอะไรก็ได้นะครับตามที่เรากดเลยนะซึ่งมันก็มีให้เราเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าแต่ละโหมดเนี่ยเขาทำอะไรได้บ้างนะครับในตัวแอปกันนะเริ่มต้นนะครับตัวซ้ายสุดตัวนี้นะครับก็คือเวลาที่เราต้องการให้เขาหยุดการทำงานนะครับเราก็กดหยุดเลย นี่มันจะลงแบบนี้เลยนะไม่ต้องตกใจนะครับก็หาที่ลงนิ่มๆให้เขาหน่อยแล้วกันนะถ้าเกิดเราต้องการให้เขาตื่นขึ้นมานะครับก็กดปุ่มตรงกลางสีฟ้านี่นะครับเขาก็จะค่อยลุกขึ้นมาแบบนี้ โอเค จากนั้นนะครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์แบตบอกนะครับตอนนี้แบตเหลือ 93% นะครับแล้วก็ ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นการเลือกนะครับว่าเราจะใช้งานโหมดบังคับแบบไหนนะครับโหมดแรกเนี่ยก็คือโหมดการบังคับแบบไม่เห็นกล้องนะครับ โหมดที่2ก็คือพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันทำการเปิดกล้องนะครับให้เรานะครับก็จะเห็นเป็นภาพจากตัวน้องสุนัขนะครับแบบนี้นะครับนี่ฮะเราก็สามารถที่จะ ให้เขานะครับออกคำสั่งหรือว่าติดตามได้นะครับ เห็นไหมอันนี้คือ เนี่ยก็สามารถติดตามคนนะครับ แล้วก็เดินตามอะไรพวกนี้ได้แล้วนะ โอเคอันนี้ผมขอกลับมาที่ในโหมดบังคับธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็ด้านขวานี่ก็จะเป็นเรื่องของการบอกนะสัญญาณของ Wi-Fi นะครับผม ปุ่มตัวนี้นะครับก็จะเป็นการ
服务团开启。
เปิด นะครับ เปิดตัวจอภาพนะครับ เป็นกล้องของเขาเนี่ยแล้วก็สามารถบังคับทิศทางได้นะครับ จะคนละแบบกับเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือให้มันติดตามของเรานะครับ การเคลื่อนไหวของเราก็คือมันจะตรวจจับนะครับ ตัวคนนะครับ แล้วก็เดินตามจุดที่เราโฟกัสเอาไว้นะครับ โอเค อันนี้ก็ให้เห็นภาพนะครับ เวลาที่เราเดินเห็นไหม มันก็จะเห็นภาพเรียลไทม์นะตอนนั้นนะครับ ชึบ ถ้าเดินมันเหมือนเอเลี่ยนไหม <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็ นี่ถ้าเราจะกลับมาฟึบก็กลับมาเป็นโหมดบังคับแบบปกติได้ แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดตัวกล้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะยิ่งกินไฟนะ ก็อาจจะใช้งานได้ไม่นานมากนะครับ ใช้งานได้ผมว่าเต็มที่เลย ตอนนี้เนี่ยคือจาก 95 เมื่อกี้เหลือ 91 แล้วอะผมคิดว่ามันอาจจะใช้งานได้ประมาณแค่ 10 นาทีด้วยซ้ำไปนะ ถ้าเกิดเราแบบเล่นเต็มที่นะครับ ต่อมานะครับตัวปุ่มเนี่ยก็เป็นการบังคับทิศทางนะครับ เหมือนรถบังคับครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ หันซ้ายหันขวานะครับ หรือว่าจะเป็นการเดินเฉียงๆนี่อาจจะ <laughs> โอเค มันเหมือนปูมากกว่าใช่ไหม ถอยมาถอยมาเนี่ยตกกล้องอยากตกกล้องหมุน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  น่อโอเค คราวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของปุ่มบังคับทิศทางที่ผมบอกไปนะ แล้วก็ตัวโหมดตัวนี้นะครับ ก็จะมีให้เราใช้งานนะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นการ ยืนขึ้นนะฮะเนี่ยตอนแรกถ้าสมมติมันนั่งลงใช่ไหมครับ มันก็จะยืนขึ้นให้เรา อ่ะนี่คือนั่งลง โอเค แล้วก็ยืนขึ้นฟึบ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการหมุนตัวนะครับ นี้มันจะหมุนใช่ไหม อ๋อ ตกใจฮะอันนี้ก็จะเป็นการให้มันอยู่กับที่แล้วก็หมุนซ้ายขวานะ ขึ้นลง โอเคนะครับ แล้วก็การเดินนะครับ มันก็จะมีการเดินหลายแบบนะครับ เดินเร็วเดินช้าอะไรพวกนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีแบบกระโดด เห็นไหมนี่ฮะ สามารถปรับได้หลายแบบ นี่ก็คือเป็นแบบกระโดดนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นให้ดูข้างนอกอีกทีนึงนะครับ ว่ามันกระโดดแบบไหนยังไงบ้างนะ อันนี้ก็คือนั่งลงนะครับ โอเค แล้วก็ด้านขวาล่างนี้นะครับ ก็จะมีนะครับในการใช้งานอย่างอื่นเพิ่มนะครับ เช่น สมมุติเรากดนั่งลงนี้ปุ๊บ กดขึ้น อ๋อ มีเหมือนกันนะครับ 2 โหมดขึ้นทั้งคู่ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นการหมุนตัวนะครับ ของเจ้าตัวสุนัขนะครับ อันนี้ ผมได้ลองเล่นแล้วแหละ เราต้องให้พื้นที่เขาหน่อยนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะ พอผมกดนะครับ ฟึบ เอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยเจ้า <laughs> ตกใจนะ คือมันเหมือนมันจะนอนเล่นนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการขอมือนะฮะ อันนี้คือ นี่ ขอมือ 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 อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราพูดภาษาจีนได้ผมว่ามันน่าจะแบบ เฮ้ย ขอมือหน่อยสิ มันน่าจะให้มือเราได้นะ แต่เราทำไม่เป็นนะครับ ส่วนอันนี้โหมดเพลงนะครับ ผมไม่แน่ใจ อ๋อ คือมันเหมือนมันเต้นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะกระโดดไหมเนี่ย ต้องหลบด้วยนะ จะ ก็คือเหมือนกับเขาเต้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นการหมุนนะครับ หมุนรอบตัวนะครับผม แล้วก็ มีนะฮะเรื่องของสวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋ออาจารย์อาจารย์อาจารย์ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับ ก็คือนั่งใช่ไหม นั่งแล้วก็สะบัดสะบัดนะครับ ก็คือมันมีให้เราใช้งานได้เท่านี้เลยนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการเขียนโปรแกรมเพิ่มหรือว่าอัปเดตอะไรเพิ่มนะครับ สามารถทำได้เท่านี้จริงๆนะ แล้วก็คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานนะครับ ข้างนอกดูนะครับว่าเฮ้ยมันเดินตามเราได้จริงไหมนะครับ เดินขึ้นเนินอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานนะครับ เจ้าตัว CyberDog ดูนะครับ ว่าเวลาที่มาเดินนะครับ กับถนนจริงๆนะครับ พื้นจริงๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับนี่นะครับ เราก็ลองเดินดูนะ คราวนี้ผมจะลองให้เขาลงดูว่ามันจะหัวทิ่มไหม เฮ้ย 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 หัวไม่ทิ่ม เดินไป ตอนแรกแบบนึกว่าจะแบบหน้าคว่ำใช่ไหม แต่มันไม่คว่ำครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองให้มันขึ้นมาดูนะครับ เปรียบเสมือนแบบมันขึ้นบันไดนะครับ ว่าได้ไหมนะ ลุย ขึ้นได้ไหม เฮ้ย อ๋อ <laughs> เอ้ย ได้อยู่นะ แต่เหมือนกับจะหน้าคว่ำนะครับ เฮ้ย ใช้ได้อะมันหน้าไม่คว่ำนะครับ โอเค ก็ถือได้ว่ามันเดินขึ้นลงบันไดได้นะ แต่ถ้าเกิดแบบเดินขึ้นหลายๆก้าวผมว่าอาจจะไม่ได้นะครับ ลองดูไหม ไป ลองดูดีกว่าครับ ไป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 หล่นไหมหล่นหล่นไม่หล่น เดี๋ยวเราลองขึ้นตรงนี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้ป่ะนะ ผมว่ามันน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่ามันน่าจะสูงไปนะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อจำกัดนะ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเลือกดูนะครับว่าการเดินเนี้ยมันเร็วขนาดไหนนะครับ มันมีเดินหลายแบบใช่ไหมอันนี้คือระดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้เขาเดินดูนะ ไปเดินข้างบนกันเดี๋ยว ขึ้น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  โอเค ดูนะครับ ความเร็วน่าจะเป็นความเร็วระดับแรกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินไป หมุนตัวหมุนตัวจะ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  โอเค คราวนี้ผมเลือกความเร็วนะครับ ระดับ2นะ เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ รวมถึงการหมุนกันอะไรด้วยนะ มันก็เร็วขึ้นนะ แล้วก็ต่อมานะครับ เลือกอันดับ3นะครับ อันนี้ก็จะเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะ จะโอเค แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นการเดินแบบไหน กระโดดเหรอ เรียกว่ากระโดดปะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับ ก็คือกระโดดสี่ขาเลยเนี่ย เนาะ จะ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  มันจะลงได้ไหม เอ้ยได้อยู่ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้โหมดนะครับ ให้เขาติดตามเราดูนะครับ ว่ามันจะทำได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ดีแบบไหนนะ ก็เลือกไปที่โหมดติดตามนะครับผม เดี๋ยวรอตัวโปรแกรมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค นี่มาแล้วนะครับ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะกดอัดได้ด้วยนะ อัดเป็นวิดีโอนะ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวเราไม้เขาเห็นกัน โอเค แล้วก็กดจิ้ม กดบวกเข้าไป เรียบร้อย ผมเดินมา เดินมา เขาจะเดินตามเราได้ไหม เดินมา ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ คือไม่เหมาะนะครับ กับการที่จะให้เขานะครับ เดินตามแล้วแบบมีสิ่งกีดขวางนะ เพราะว่าเหมือนกับว่า มันยังแบบ ไม่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ลองนะครับ ขอมือนะครับ ดูว่าได้ไหมนะ จ้าสวัสดีครับเป็นไงเป็นไง ครับสำหรับเจ้าตัว CyberDog นะครับของ Xiaomi ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานนะครับ ในการเดินหน้าถอยหลังนะครับ หรือว่าจะเป็นการ tracking นะครับ ติดตามคนได้อย่างที่เราแสดงให้เห็นนี้นะครับ แต่มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะ หรือว่าอาจจะเพราะว่าผมเนี่ยอาจจะเล่นยังไม่ค่อยเก่งก็ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเขียนนะครับโค้ดหรือว่าทำคำสั่งเพิ่มเติมอะไรเนี่ย ทั้งการพูดภาษาจีนหรือว่าการทำอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราใช้แค่แอปนะครับที่เขามีมาให้นะครับ แล้วก็ใช้งานตามที่แอปมีเลยก็จะทำได้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ก็ถือได้ว่าถามว่าโอเคไหมนะครับ กับการที่มันเป็นหุ่นยนต์สุนัขตัวแรกๆนะครับ แล้วก็ ราคานะครับถ้าสมมุติเป็นราคาที่ Xiaomi ขายจริงๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 ใช่ไหมถ้า 60,000 แล้วได้แบบนี้เนี่ยผมว่าเฮ้ยมันก็คุ้มค่าคุ้มราคานะแต่อย่างที่เราบอกไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเราได้มานะครับคือเขาทำแค่1,000ตัวแรกเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันเลยโดดขึ้นมานะครับตัวนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเกือบ 200,000 นะก็ถือได้ว่าแบบ 200,000 นะก็ทำได้ประมาณนี้ก็ถือได้ว่าถามผมว่าคุ้มไหมก็ ตอนนี้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่ก็เอานะถือแต่ว่าเอามานะครับทดลองแล้วก็ใช้งานกันดูนะครับเผื่ออีกหน่อยเนี่ยเขามีแอปนะครับเป็นเวอร์ชัน global นะครับหรือว่าใช้งานคำสั่งต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นนะครับก็จะได้เป็นเพื่อนเล่นของเรานะครับในยามที่เราแบบเฮ้ยไม่อยากเลี้ยงสุนัขจริงๆหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ใช้งานได้นะรวมไปถึงนะครับถ้าใครที่แบบเขียนโปรแกรมเก่งๆนะครับผมว่าน่าจะเหมาะเลยนะครับกับการที่ใช้งานนะครับเจ้าตัว CyberDog จาก Xiaomi ตัวนี้นะครับและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย